WBTV News สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนภวรรณเกียรติเกษมสุขค่ะ คณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาวัดเรืองยศสุธาราม และภาคีเครือข่าย จัดมอบอาหารในโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์ผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระมงคลรัตโนภาส ด็อกเตอร์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดเรืองยศสุธาราม เป็นประธานในพิธีมอบอาหาร ในโรงทานช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์ผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า สนองพระดำริ เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดเรืองยศสุธาราม เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร โดยมีพระครูปริยัติยานุกูล เจ้าคณะแขวงบางคอแหลมเขตสอง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเรืองยศสุธาราม คณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนร่วมในพิธี โดยโรงทานวัดเรืองยศสุธาราม กำหนดมอบอาหารทุกวันจันทร์ และวันศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกา หมดเวลาของ WBTV News แล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้า สำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ